เอาละวะ แค่แซวแค่แซวเหรอวะ
ยัง สวัสดีครับ
เอาเองเลยวะ
มาเลาะนิ่มพ่ออีกแล้วครับในห้างหนึ่ง เดี๋ยวจะเขาไปเบิ่งไกลๆใหญ่ใหญ่ยังครับห้างนี่
งามอยู่เด้
งามน้ำ ด่างอย่างสวยเป็นวะ
เพื่อนวะ
โอ้ยมันมันอยู่ห่างๆอยู่ข้างล่าง เออ นี่ครับ
มันถอดถิ่มแม่นบ่
เออ เออ
มันเล่นผมเหรอครับ
ยุ่ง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 
มันเล่นผมเหรอครับน้ำมันเล่นแมวเนี่ย
ครับไปซื้อยามาบางหันครับยาสูบ บุหรี่บุหรี่ เอามาเป่าบุหรี่หมด
ต่ออยู่
ไงเลยตัวนี้
ต่อกันแล้ว
ตัวไงเลย
เนี่ยไปงากระดองยังบังบ่มิดเนาะ
อืม กันจ้างอยู่
ถือว่าขมบ่อยู่ในดอก
มันหนีจากงากอมันได้พี่ใหญ่ขึ้นไปหน่อยเดียวนึง เห็นบอกงากอมันห่างเป็นก่อนอยู่
เนาะมันง่ายบ่ไกลเนาะ
เออบัด ป้ามืออันนี้ไง
ป้าวันเสาร์นะบ่ได้ย่างห้วยเก่าเนาะ
ปลาอูมิดน่ะถ้าแม่นเฮาไปสัมย่ำแรงคือสิพอดีว่ะ
แมน เห็นบ่ครับนะ น้ำปื้อเลยนะ อย่างสวย เห็นบ่พี่ไง
ดึงลงไปพุ่นเลยก็ได้พี่ใหญ่พุ่น เออ
มันสิเกาะนะ
บ่เกาะดึงไปเลย อืมลงไป
ต้องเอาต้นนี้ออกก่อน
ครับไป
ดึงออกไปหมดเออ
โกงมากครับโกงโกงใหม่มาแล้ว
อู้ยังงามเลย
ยางงามเลยครับ
อู้น้ำหวาน ติดตาเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย มาครับมา
หนีจากข้างกองไปงาเดียวเอง
ถอยมาครับถอยมา สวยงามเลยครับนี่ ครับ คักมันครับ
ค้อนเดียวนอนนี่จากข้างกอง
ได้แล้วครับผม หวานเจี๊ยบครับ ไปต่อเลยครับผม